สวัสดีครับพบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยวันนี้ขอนำเสนอเรื่องคำไหนใช้บรรนะครับจัดทำโดยคุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณนะครับคุณครูโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะครับเราก็มากล่าวบทวันทาครูโยก่อนนะครับนักเรียนทั้งหมดประนมมือและกล่าวตามครูโยนะครับกราบสวัสดีคุณครูธนินท์รัตน์และพระคุณของหนังสือสิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้อันมีค่าอเนกอนันต์แก่ข้าพเจ้า วันนี้ครูโยก็ต้องขอขอบคุณนะครับสไลด์สวยๆจากเพจคำไทยอะไรเอ่ยด้วยนะครับ Are you ready? วิชาภาษาไทยป .6 นะครับมอบหมายงานครับ หนึ่ง เตรียมสมุดมอบหมายงานมาเลยนะครับเด็กๆ สอง เขียนชื่อนามสกุลนะครับชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เขียนวันที่แล้วก็วิชาด้วยครับ สาม เขียนหัวข้อด้านบนว่าบันนะครับก็คือบอะนอบันแล้วก็สแลชบลลบันนะครับ สี่ เขียนข้อเลขไทยหนึ่งถึงสิบข้อนะครับเช่นเดิมนะครับแต่ละข้อครูโยมีเวลาให้ห้าวินาทีเท่านั้นนะครับ คำไหนใช้บอะนอบันหรือบรรบันถ้านักเรียนสังเกตจะอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าคำพ้องเสียงนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไป ลุยเลย ข้อที่หนึ่งข้อใดถูกต้อง กอไก่บรรลือขอไข่ บรรลือจับเวลา คำตอบ กอไก่ครับคือบอะนอบันนะครับแล้วก็รออือลือครับบรรลือกอไก่เนี่ยเขียนถูกต้องนะครับหมายถึง เป็นคำกริยานะครับหมายถึงเปล่งเสียงดังก้องโด่งดังเลื่องลือนั่นเองครับ ข้อที่สองข้อใดถูกต้องกอไก่บันดล ขอไข่บันดล จับเวลา คำตอบ กอไก่นะครับบอะนอบันดอโอลอดนบันดลนะครับ เป็นคำกริยาหมายถึงทำให้บังเกิดขึ้นนะครับนักเรียนก็อาจจะเคยได้ยินเช่นบันดลบันดาลอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่สามข้อใดถูกต้องกอไก่บันดาลขอไข่บันดาลจับเวลา คำตอบ กอไก่ครับ เป็นคำกริยานะครับให้เกิดมีขึ้นเป็นขึ้นด้วยแรงอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับการสะกดก็คือบอะนอบานดอาลอดานนะครับบันดาลนั่นเองครับ ไปต่อที่ข้อสี่นะครับข้อใดถูกต้องกอไก่บรรลัยขอไข่บรรลัยจับเวลา คำตอบ ขอไข่นะครับบลลบันลอะยอไลบรรลัย เป็นคำกริยาหมายถึงฉิบหาย วอดวายย่อยยับ มอดมวยนะครับถ้านักเรียนได้ทราบความหมายแล้วนักเรียนก็อย่าได้ไปด่าใครนะคะเพราะว่าเป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับ ข้อที่ห้า ข้อใดถูกต้องกอไก่บรรทมขอไข่บรรทมจับเวลา คำตอบ ขอไข่ครับบลลบันทอโอมอทมบรรทม เป็นคำราชาศัพท์นะครับในหมวดของคำกริยา หมายถึงนอนโบราณใช้ประทมนะครับ ข้อที่หกข้อใดถูกต้องกอไก่บรรพตขอไข่บรรพตจับเวลา คำตอบ ขอไข่นะครับบลลบันพอโอตอพตบรรพต เป็นคำนามหมายถึงภูเขา ข้อที่เจ็ดข้อใดถูกต้องกอไก่บรรดาศักดิ์ขอไข่บรรดาศักดิ์จับเวลา คำตอบ ตอบขอไข่นะครับบลลบันดออาดาสออักกอดออิการันศักดิ์นะครับบรรดาศักดิ์ เป็นคำนามนะครับหมายถึงฐานันดรศักดิ์ที่พระราชทานแก่ข้าราชการหรือบุคคลทั่วไปเช่นนักเรียนสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเอ่อ ฐานันดรศักดิ์ที่พระราชทานนะครับก็เช่นแบบพระยาเจ้าพระยาแบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่แปดข้อใดถูกต้องกอไก่บรรเจิดขอไข่บรรเจิดจับเวลา คำตอบ ตอบขอไข่นั่นเองครับบลลบันจอเออดอเจิดบรรเจิด บรรเจิดนะคะเป็นคำกริยานะครับหมายถึงเชิดให้สูงขึ้นสูงเด่นเฉิดฉายและก็สามารถเป็นคำนามได้นะครับหมายถึงงามนั่นเองครับ ข้อที่เก้าข้อใดถูกต้องกอไก่บรรเลงขอไข่บรรเลงจับเวลา คำตอบ ตอบขอไข่นะครับบลลบันลอเองอเลงบรรเลง เป็นคำกริยานะครับหมายถึงการทำเสียงเพลงด้วยเครื่องดนตรีนะครับ ข้อที่สิบข้อสุดท้ายแล้วนะครับเด็กๆข้อใดถูกต้องนะครับคำนี้ไม่ยากนะครับใช้กันโดยทั่วไปใช้กันบ่อยๆนะครับแต่นะก็มีนักเรียนบางคนที่เขียนผิดก็มีนะครับกอไก่บันไดขอไข่บันไดจับเวลา คำตอบ กอไก่นั่นเองครับบอะนอบันดอไอใดนะครับ เป็นคำนามนะครับหมายถึงสิ่งที่ทำเป็นชั้นๆสำหรับก้าวขึ้นลงนะครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆครบกันแล้วสิบข้อ แล้วนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเราได้ประมวลความรู้นะครับในส่วนของศัพท์หรือว่าคลังคำที่เราสะสมมานะครับ เรามาเทียบระดับความสามารถทางภาษาไทยกันดีกว่า หนึ่งข้อหนึ่งคะแนนนะครับนักเรียนก็ตรวจแล้วก็ร้อยเรียงคะแนนรวบรวมคะแนนให้ครูโยได้เลยนะครับถ้านักเรียนได้เก้าถึงสิบคะแนนระดับความสามารถก็จะอยู่ที่ดีเยี่ยมครับ ถ้านักเรียนได้ เจ็ดถึงแปด คะแนนก็จะอยู่ในระดับดีนะครับและถ้านักเรียนได้ ห้าถึงหก คะแนนก็จะอยู่ในระดับพอใช้ ถ้านักเรียนได้ ศูนย์ถึงสี่ คะแนนก็จะอยู่ในระดับปรับปรุงนั่นเองนะครับนักเรียนครับการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับถ้านักเรียนได้คะแนนน้อยครูโยก็ขอให้นักเรียนย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปใหม่เราสามารถเรียนได้เรื่อยๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับครูโยมีข้อคิดดีๆฝากเช่นเดิมนะครับ เกิดเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ วันนี้ครูโยขอลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ